อีกแล้ว พี่น้องเอ้ยเม็ดข้าวบ่จม ยายวิมลศรีกะ มาวิดน้ำใส่ อันใดมันค่า ค่าเคี่ยใหม่เนาะ เม็ดข้าวกับบ่จมหว่านแล้วกับบ่จมฟูอ่างลางเองเลงอยู่ ยายวิมลศรีก็มาเตะน้ำใส่ เตะน้ำใส่กะจมมิงมิงลงอยู่พี่น้อง นั่นนั่นนั่นเห็นบ่ ฟูอยู่นั่น เม็ดข้าวฟูน้ำแต่ว่าเป็นงอกแล้วพี่น้อง เม็ดข้าวฟูน้ำเซลเซล เป่งน้ำออกน้ำก็ไหล เม็ดข้าวก็สิไหลลงน้ำน้ำบัดที่นี่ ยายวิมลศรีก็เลยมาวิดให้มันจมเนาะพี่น้องเนาะ เออเห็ดหน้า หว่านแล้วกับฟูอ่างลางเอิงเลิง ต้องมาวิดน้ำ วิดน้ำใส่น้อยเดียว ก็จมลง แต่ว่าเป็น นอแล้วเด้อเป็นนอแต่อยู่เทิง เม็ดข้าวเป็นนอแล้ว แต่ว่าบ่จมน้ำ น้ำหลายยายวิมลศรีย่าน ย่านบ่จมย่านข้าวบ่จมย่านไหลลงน้ำเบิด ยายวิมลศรีก็มาควักน้ำ ให้มันจมหมูฟูฟูก็จม วิดน้ำใส่ จมมิงมิงลงพี่น้อง โอ้ยเมื่อยกับเมื่อย เป็นหญ้าหญ้าหลายเนาะ หญ้ามันหลายหว่านข้าวใส่หญ้าใส่น้ำ เป่งน้ำออกก็สิไหลไปน้ำน้ำบัดนี้เม็ดข้าว ยายวิมลศรีเห็นก็เลยมาวิด วิดให้จม เป็นนอแล้วเด้พุ่นน่ะ ขนาดฟูน้ำอยู่ก็เป็นนอแล้ว เม็ดข้าว เป็นนอฟูเองเลงเป่งน้ำไป ก็สิไหลลงน้ำน้ำ ก็เลยมาเอาลง วิดใส่น้อยเดียวเพิ่นก็ลง เพิ่นฟูเป็นนออยู่เทิงน้ำ วิดน้ำใส่เพิ่นก็จมหมิงหมิงลงยางไว้ เออพุ่นน่ะ ยายวิมลศรี ลำบากคักเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย เมื่อยกับเมื่อย ขอบคุณนะคะยายวิมลศรียายวิมลศรี